วันนี้มีหลายวัดหลายวานะครับโซนฝั่งตรงเพศจะมีวัดสันเวียงใหม่ โอกาสนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับที่ได้ทำหน้าที่ของบุญกิจบุญตาพี่น้องเขานะครับ หลังจากเซตของพี่น้องวัดผาเจ้าโงบแล้วของพี่น้องวัดสามเหนือเนี่ยนำจากป้อนบุญกิจบุญตาเข้ามาร่วมกันกิจร่วม ครับพี่น้องคณะสถาสมเพียงใหม่นะครับวันนี้ต้องขออนุโมทนาขอกราบขอบพระคุณทางด้านพระคุณเจ้าโดยขอขอบพระคุณผู้นำท้องถิ่นท้องที่ที่ให้การสนับสนุน นะครับไม่ว่าจะเป็นแต่ละหัววัดหัววาพี่น้องสถานจะทำบุญสุดตายังร่วมบริจาคจตุปัจจัยกันได้รายชื่อเตรียมไว้นี้หลังเสร็จจากจับพ่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว มอเก่งตอง พ่ออยู่ตรงนี้มาต่ำเพ่เลยนะผมไม่ได้เดินชักก้าวเลยนะนี่นะมาเดียวนี่นะมาแก่งตองนะ ขยับมาตั้งข้างๆได้ตอนนี้บ้านสามเหนือก็เข้ามา บ้านตุนกลางเข้ามาโอ้ช่างภาพไปกับเตอะเต็มกลางควงวัดจังฟ้อนวันนี้ ชี้แจงแถลงบอกเฮอครับพี่น้องจังพร ที่ตัวมาตลาดท่านห้ามจบเตือนนะเพราะว่าบหันป้ายวัด ต้องมาจบตีด้านนะ เฮอพี่น้องคณะกรรมการจังพรเฮอพี่น้องคณะกรรมการวัดสันเชียงใหม่ได้หันป้ายก่อน ถ้าจบตลาดนี่ฟอดแหมรอบ <laughs> ซอยขาท่าก่อนเนาะ พักผ่อนกินน้ำเย็นก่อนเน้อ ตอนนี้ฟ้อนสู่สายตาพี่น้องเป็นของคณะสถาวัดแม่นาเรือกับวัดบ้านไร่นะครับ กับสองวัดเปิดมาด้วยกันเพราะว่าใจเพลงเดียวกัน เปิดเป็นหมู่ตำบลเดียวกัน เดี๋ยวเปิดก็จะไฟด้วยกัน <laughs> บ้านร่องไห้ฝอตั้งแถวแล้วดอกโต เดี๋ยวรอกำในแมนเนอร์ใจเย็นครับ เดี๋ยวรอหม้อแกงตองเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะได้เปิดเพลงของบ้านร่องไห้นะครับ พักกินน้ำเย็นเสร็จเรียบร้อยขอเรียนเชิญตัวแทนวัดแม่นาเรือ อหนูน้อยหลบเข้าร่มจ้า เดี๋ยวเราจะป้อนวัดดีเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยเดี๋ยว ลุงหลานจะประกาศเนาะ เอาว่าเด็กเรียนจัดแถวอีนะ เอาว่าเด็กนักเรียนจัดแถวก็เตรียมพร้อมเลย ชี้แจงแถลงบอกบ้านเดี๋ยวนี้จังป้อนวัดดอกบัวครับจังวัด จังป้อนไหนนะครับเขาเตอร์ นี่นะครับ ซ้อมมาสองเพลงพอดเพลงเดียวบ่ยอมบ่เอารางวัลเสื้อพี่น้องคณะสถา วัดอย่างเนาะ วัดอย่างเนาะวัดบัวพักผ่อนตามอัธยาศัยสกรรมนะครับ พักผ่อน แล้วพักผ่อนกินน้ำเย็นแล้วส่งตัวแทนจากฟอดวัดดอกบัวตำบลบ้านตุนส่งตัวแทนรับรางวัลสินน้ำใจ จากคณะกรรมการวัดสวมสันเวียงใหม่ ยกเทศมนตรีเทศบาลบ้านสางได้มอบรางวัลสินน้ำใจให้จากฟอดวัดดอกบัว บ้านตุนนะครับดอกบัวตำบลตุนครับสมมาตร จังฟ้อนที่เขาที่ตามลำตัวกันเข้ามาเป็นจังฟ้อนวัดตั้มมอนเน่ ครับล้อกามล้อกามครับ ตอนนี้จังฟ้อนวัดตั้มมอนนะครับ จังฟ้อนวัดตั้มมอนกำลังฟ้อนสุดนาพี่น้องนิดเนอร์ ใกล้จะจบละบินบัวบานละพี่น้อง ครับ ขอบพระคุณครับเสียงปรบมือให้พี่น้องจากฟอนวัดตะหม่อน เดี๋ยวพักผ่อนกินน้ำเย็นสักกำนะครับกินน้ำเย็นสักกำก่อน นางสาวทิพวรรณนามหนองเป็นพี่น้องหมู่ที่7ตำบลบ้านตูมตอนนี้ท่านทำได้ทำกระเป๋าสตางค์โต๊ะ กับสบัวเด้อ
รอกำนี่ไปหมาเปิดติดอันนี้อยู่ เปิดติดวิธีทางไหน ไม่ได้ไม่ได้
นะครับบอกว่าจะเป็นคุณแม่ลี่คุณแม่จันปานนะครับแล้วก็
ตัวเอาไว้นั่นผมก็สองอันเนอะ ครับผมสวัสดีครับ
ท่านนะครับจากป้อวัดร่องคำหลวง
โรงทานปลาส้มแม่นงคาน
ขอเชิญร้อยเอกชวลิตจำ เรียนเชิญร้อยเอกชวลิต
โรงทานปลาส้มเด้อโรงทานของตชดนะครับ มารวมโรงทานครับงานบุญนะครับบ้านสำเนียงใหม่
ครับพี่น้องคณะสถานจากป้อนที่ป้อนเข้ามาพี่น้องคณะนี้เป็นของพี่น้องคณะสถานวัดสันปะทอน
นะครับ ก็จะเป็น น้ำเต้าหู้นะครับ
คณะกรรมการพี่น้องเขาดูแลกันโดยเนอะ
ก็จะมีน้ำส้ม อันนี้ก็เป็นโรงทานนะครับ ของคุณวิลเลียมนะครับ
ต้องขอกราบขอบพระคุณร้อยเอก
ปรัญชาติ อันนี้อยู่อย่างเขาสวีเดนก็ว่าอย่างเขา
ที่ได้เป็นตัวแทนของพี่น้องคณะสถานวัดส
โอแคนาดา ลูกบ้านไม่ใส่มาโอ้เอาโมทนาบุญนะบรรดาสถาพี่น้องมาไม่ใส่นะครับมาห่วมบุญลงทาน
ด้านในบ้านนอก
ขนมนครได้อย่างมาหลายจีได้มาเอาไว้นี่ครับติแจกกับสถานเลยเนอะโอโมทนาครับ
ใจไปพบพระครับเจ้าบูดวง
ครับสวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นโรงทานนะครับ ของร้านกาแฟโปรดปานนะครับ จื่อดัง ฮะ สติมแฮมอ๋อว่าเป็นอย่างครับเพราะว่าอันนี้เป็นทำให้นี่ออกไปแล้ว
ครับโอกาสนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณเมื่อพี่น้องคณะสถาวัดร่องคำหลวง
ฮะ ไอติมอะ
นะครับที่เป็นกำลังอกกำลังใจไม่ฟอดทับพอกินพอตานไปเน่ตอนนี้ฟอดมาพูดแล้วนะ
อันนี้ก็จะเป็นโรงทานนะครับ
โอ้พอยังสาวระวงกับเกินใจ
ป้ากัลยาชำนาญยานะครับ
ตามพี่น้องสถาเขานะครับบุญกินบุญตานพระตานุโมทนาบุญกินบุญตานสถาพี่น้องตาเจ้าค่ะ
อันนี้ก็ มาแจกไอติมนะครับกับบ้านเกิด ไม่เลี้ยงจากกรุงเทพ
ได้ร่วมกันกินได้ร่วมกันตามเมื่อใดดีคากาลาภพี่น้องได้ร่วมกันกินได้ร่วมกันตามได้พระตานุโมทนา
อันนี้ก็เจ้ใหญ่นะครับ
สองพระราชกุศลบุญตานกับเจ้าที่เจ้าน้องสถาเอาด้วยกันนะครับปัดได้เป็นเจ้าเงินแต่เงินล้านพี่น้องได้กินได้ทานแล้วขอเพื่ออยู่ดีสุขา
เจ้ใหญ่มาทำร่วมทำบุญนะครับ คืนอย่างผมบอกลงหมดเลย
บ่มีพยามนะครับบ่มี
แต่แก้ขนาดนั้นก็
พญาป่าพระข้อเจ้าตัวหนึ่งก็ได้มาเห็นขาราวีบอกว่าจะเป็นพระตีพระจักร
พี่น้องบรรดาสถานนะครับหลายหมู่บ้านทางบ้านทางจอง อันนี้ก็เป็นของปีศาจนะครับโรงทาน
ครับขอบพระคุณขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เจ้าพ่อวัดสันเชียงหินโดยนะครับได้พักผ่อนกินน้ำเย็นกันแน่ครับสามได้มอบรางวัลได้ครับ